โอเคครับผม วันนี้มา รับของรางวัลจาก ranking นะครับผม เขาเลย มาเปิดดูว่าได้อะไรบ้าง อะไรอย่างนี้ นะ <laughs> เอาได้ดาวทอง โอเค เข้าใจ อะไรเนี่ย ของ ไปรับรางวัล ranking ก่อน ฟึบ ซีซั่น24นะครับผม Legendary ดีที่สุด อ๋อ ได้1122ไอคอนประจำ ดิวิชั่น 11โอเค แล้วก็ อันนี้22 1764แล้วไม่ได้ไอ้นั่นบ้างเหรอตั๋วอะไรเนี่ย ตั๋วเปิดตัวอะไรเนี่ย อะไรวะ โอเค เดี๋ยวมาเปิดกัน เดี๋ยว แป๊บนึงรอให้อันนี้เสร็จก่อนดีกว่าเนอะจะได้เปิดทีเดียว โอเค เดี๋ยวมาเจอกัน <coughs> โอเคครับรอจนได้ของแล้ว โอเค มาหาเป็นร้อย มาเปิดอันนี้ก่อน อังกฤษชูเล่ มีบวกให้ตัวหนึ่ง อยู่ว่าจัดไหมจัดไหมไม่สู้ครับผม ไอ้สัส ใครจะสู้ไอ้เหี้ย วอลคอต วันสิเยเด้เยเด้โอมาเก้ คุ้มแล้วแค่นี้ก็คุ้มแล้ว แต่เล่นแรงยังไม่คุ้มเลยเนี่ย ไปเลยไปเลย ผมไม่ค่อยใช้ ไปเลยไปเลย ยังไงก็ต้องเอานั่นก่อน แอสปิริโกตามาบวกให้ได้ สักวันจะมีคลิป โอเค มาเปิดการ์ดที่เหลือ ท็อป100ครับผม ดิชาร์ด เอาเป็นแพ็กซี่เปิดทีเดียวเลยเนาะ บาโลเตลลี่ไม่ได้เรื่องเลย โอ้ มากาล่าไม่ได้เรื่องเลย โอ้ มาซิสติโอ โอ้ ลูก้าโมริช ไม่คุ้ม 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 เล่นมา เกือบตาย ไม่คุ้มเลย ครับผม ยังไงก็ ใครสนใจจะแบบ มีอารมณ์แบบเปิดของแรงเปิดอะไรที่เป็น แรงแล้วก็มีดาวทองดาวเงินติดหน้าตัว ดาวทองดาวเงินติดหน้าตัว นี่อย่างนี้ เวลาแข่ง friendly ก็มันจะขึ้น ดาวทองขอบทองสวยเห็นป่ะ สนใจ ใครสนใจ อยากให้ผมปั๊มได้นะครับผม แอดมาจากชื่อนี้ก็ได้เดี๋ยวจะให้ชื่อเฟซไปนะแอดมาจากในเกมก็ได้เดี๋ยวจะให้ชื่อเฟซมาถ้าใครสนใจนะครับผม ไม่ได้โปรโมทนะแค่บอกใครสนใจเฉยๆ นะครับผมโอเคครับ ไม่มีอะไรเลยเนาะ ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรแล้วเนาะโอเคเฮ้ยต้องมีดิ ทุกคลิปต้องมีทุกคลิปต้องมีการบวกดิ ชิบะ เอาเองมา เอาบวก3มาใช้พอพี่ รอบหน้าจะเป็นตัวนี้บวกชุดใหญ่ เดี๋ยวมึงเจอกู มึงตายกูเดี๋ยวมึงตายกู เอาตัวนี้ก่อน บอกไม่เคยติดเลยพูดจริงๆเป็นบวก3ที่บวกได้ยากมากไอตัวเหี้ยนี่ บาโลเตลลี่เล่นดีมากนะครับเล่นดีมาก ชอบมากเลยมันยิงไม่ค่อยคมหรอกแต่ว่ามันหาช่องแล้วก็แข็งดี โอ้โห นะ รู้เลยไม่ต้องเล่นแม่งเลยสัตว์ เฮ้ย ครับผม โอเค โอเคครับแล้วก็เรื่อง บางทีก็เหงาเหมือนกัน คลับนะ ชื่อคลับหน่อมแนมคลับนะครับผมใครสนใจก็ ขอเข้ามาได้นะครับผมครับหน่อมแนม คือไม่ครับผมนี่ไม่มีหัวหน้านะครับไม่มีหัวหน้านะครับเพราะว่าอยู่กันเป็นเพื่อนกันทุกคน ไม่มีใครมีศักดิ์ใหญ่กว่าไม่มีใครใหญ่ที่สุด ผมก็ไม่ได้ใหญ่ที่สุด ผมก็เป็นสมาชิกคลับนี่ เห็นเป็นหัวหน้าก็ คือ คลับผมไม่มีใครใหญ่ที่สุดนะ นับถือกันเป็นพี่น้อง มาเป็นพี่ก็พี่น้องก็น้อง สนใจก็แอดมานะครับไม่จำเป็นว่าต้องเก่งหรืออะไรเลยแต่ว่า ใครที่ไม่ออนเลยเหมือนคนนี้ ไม่ออนเลย ก็ ขออนุญาตนะครับแบบไม่ออนเกิน อาทิตย์เลยมันเนี่ยก็ขออนุญาตเตะนะ ขออนุญาตเตะออกนะครับ นั่นแหละ อย่างที่ผมพูดขอบคุณมาก นะครับที่รับชมคลิปนะครับผม ใครสนใจก็แอดเข้ามาได้นะครับผมต้องการให้เปลี่ยนอะไรก็ แอดเข้ามาได้ครับผมโอเคนะครับผม สวัสดีครับ